อย่าปล่อยเวลาแห่งการรอคอยให้เสียเปล่า โดย จาเลนเกนเวลส์ ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ในปี สองพันสิบหก แม่ของฉันถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะที่สี่ เมื่อได้ข่าว ฉันก็ได้แต่ถามพระเจ้าว่า ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ ในใจของฉันเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ขณะเดียวกับที่หยุดคิดไม่ได้ มันเป็นเรื่องยากสำหรับฉันและครอบครัวที่ต้องเผชิญปัญหานี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราต่างไม่เคยคาดคิดมาก่อน และแน่นอนว่าความเชื่อของฉันก็สั่นคลอน ทำไมสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นกับแม่ด้วย การรอคอยนั้นยากเสมอ โดยเฉพาะเมื่อเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าผลลัพธ์ของสิ่งที่เราอธิษฐานไปจะเป็นอย่างไร ฉันมีปัญหาอย่างหนักในช่วงเวลานั้น เพราะฉันอยากจะได้คำตอบที่แน่นอนจากพระเจ้า ว่าพระองค์มีวัตถุประสงค์อะไร ถึงให้ฉันต้องเผชิญกับช่วงเวลานี้ ฉันสงสัยในพระเจ้า เพราะฉันไม่รู้ว่าพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของฉันเมื่อไหร่และอย่างไร นั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดในการรอคอย แต่เมื่อฉันยังพยายามที่จะเข้าหาพระองค์โดยการอธิษฐานและการอ่านพระวจนะอย่างต่อเนื่อง พระองค์ก็ทรงช่วยให้ฉันเข้าใจว่า ในขณะที่ฉันรอคอย พระองค์ทรงทำงานอยู่ หลังจากที่ครอบครัวของฉันได้ทราบอาการป่วยของแม่แล้ว ฉันก็มีเวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าตามปกติที่ห้องสมุดของโรงเรียน ฉันอธิษฐานต่อพระเจ้าให้เปิดเผยพระองค์เองผ่านพระวจนะ ขณะเดียวกับที่อ่านพระคัมภีร์ต่อไปเรื่อยๆ และวันเดียวกันนั้นเอง ฉันก็ได้อ่านลูกาบทที่แปด ข้อ สี่สิบถึงห้าสิบหก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูรักษาลูกสาวของไยรัส ในลูกาบทที่แปด ข้อที่ห้าสิบ พระเยซูได้ปลอบประโลมไยรัสว่า อย่ากลัว จงเชื่อเท่านั้น แล้วลูกจะหายดี ในขณะที่ฉันอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ ฉันก็ได้รับการปลอบประโลมใจทันที ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าอาจจะช่วยรักษาแม่ของฉัน ที่สำคัญกว่านั้นคือ ฉันได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่า พระเจ้าจะทำงานผ่านสถานการณ์นี้ และจะปลอบประโลมเมื่อเราจดจ่อหัวใจทั้งหมดไปที่พระองค์ โดยเราไม่จำเป็นต้องกลัวสถานการณ์ใดๆ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเลย ในการรอคอยนั้นมีจุดประสงค์ ฉันได้เรียนรู้ว่าพระเจ้ามีจุดประสงค์ในทุกช่วงเวลาแห่งการรอคอย โรมบทที่ห้า ข้อที่สามถึงข้อที่ห้าบอกเราว่า ยิ่งกว่านั้น เราก็ชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เป็นเช่นนั้นทำให้มีความหวัง และความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว ความยากลำบากที่เราเผชิญเรียกร้องให้เราใช้ชีวิต และพึ่งพิงในพระคุณที่พระเจ้ามีให้ ฉันได้เรียนรู้ว่าทุกชั่วโมงที่มีชีวิตอยู่ คือพระคุณของพระเจ้าที่มอบให้กับชีวิตของเรา เมื่อฉันได้เปิดใจให้กับพระคำและเติบโตขึ้นในความรักของพระองค์ ฉันก็มั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พระเจ้าจะทรงทำทุกอย่างเพื่อผลดีแก่คนที่รักพระองค์ ในระหว่างที่กำลังรอคอยให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา นี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะฝึกความอดทนและมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์ ฉันได้มอบชีวิตให้กับพระเจ้าในปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นปีที่ฉันได้รู้จักพระเจ้าและได้รับบัพติศมา ในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก ฉันเตือนตัวเองซ้ำๆว่า เธอได้มอบทั้งชีวิตให้กับพระเยซูแล้วนะ พระองค์จะจัดการกับปัญหานี้ได้แน่ ฉันจำเป็นต้องเตือนตัวเองให้มีสติ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะเชื่อในพระเจ้าเสมอ การรอคอยจะไม่เสียเปล่า ในขณะที่เราอธิษฐานขอให้พระเจ้าตอบความปรารถนาของเรา ให้ดวงตาของเรามองเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้รู้ว่าเวลาที่เหมาะสมของพระองค์อาจจะแตกต่างจากของเรา แผนการของพระองค์ก็ไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากเราก่อน ถึงแม้ไม่อาจรู้ว่าคำอธิษฐานจะได้รับคำตอบไหม แต่ขอให้มั่นใจว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง แม้เมื่อเรารู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในมหาสมุทรแห่งความกลัว ความกังวล และความเศร้า ก็ขอให้เตือนตัวเองเสมอว่า พระเจ้ารู้ว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่กับชีวิตของเรา บางครั้งนี่อาจเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรามองย้อนกลับไปแล้วเห็นว่าผู้เดียวที่สามารถช่วยให้เรารอดจากการจมลงไปได้ คือพระเยซู และสิ่งเดียวที่พระองค์ขอจากเราก็คือขอให้เรารอคอยพระองค์ด้วยความเชื่อเหมือนอย่างเด็กๆ แค่เชื่อและวางใจว่าพระองค์คือพระบิดาผู้ห่วงใยทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา ตอนนี้แม่ของฉันกำลังเข้ารับการรักษาด้วยการให้ยาเคมีบำบัด นี่คือคำอธิษฐานที่เป็นจริง เพราะครอบครัวของเราหวังให้แม่ไม่ต้องฉีดยาเข้าหลอดเลือดดำ อีกทั้งยังเป็นการให้ยาเคมีบำบัดครั้งสุดท้ายของแม่แล้วด้วย แม้ว่าตอนนี้ยังพูดไม่ได้เต็มปากว่าแม่หายขาดจากโรคมะเร็งแล้ว แต่ครอบครัวของเราก็เชื่อว่าแม่จะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เชื่อในการทรงนำของพระเจ้า และเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่กับเราในทุกๆก้าวของชีวิต พระคุณของพระเจ้าคือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันผ่านพ้นไปได้ และฉันจะรอคอยพระองค์อย่างอดทน